นี่ครับ อาการของนกคึกจัดนะครับ เจ้าเสี้ยนสอคึกจัดเลยช่วงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าแดดดีๆ จะพาไปออกต่ออยู่นะ วันนี้ อากาศไม่ค่อยดี ฝนตกครับช่วงนี้ แต่ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนี่แดดออกแล้วนะครับ รอติดตามผลงานพรุ่งนี้ครับ เจ้าเสี้ยนสอ เรียกแบบนี้ทั้งวันเลยครับเก็บปีกทั้งวันเลยช่วงนี้ นกวงในเหนียวๆครับตัวนี้ ฝากติดตามผลงานเจ้าเซียนสอด้วยนะครับ สวัสดีครับ